อาคาสำหรับช่วงนี้นะคะเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมค่ะไปไหว้พระขอพรหลวงพ่อหายนะคะพระปางเปิดโลกซึ่งแกะด้วยไม้มงคลเก่าแก่อายุประมาณ200ปีและทําไมท่านถึงชื่อว่าหลวงพ่อหายวันนี้ค่ะทางรายการของเรานะคะจะพาคุณผู้ชมค่ะไปทราบประวัติของหลวงพ่อหายกันนะคะที่วัดน่วมการนนจังหวัดสมุทรสาครค่ะพระอาจารย์ทำไมหลวงพ่อหายถึงมีชื่อเสียงโด่งดังทำไมใครๆก็รู้จักหลวงพ่อหายบอกว่ามาจังหวัดสมุทรสาครปุ๊บเนี่ย บอกเลยว่าต้องมาวัด,ดร่วมกระโดนมานมัสการหลวงพ่อพหายกับพระอาจารย์มีสองคนผเมียก็เป็นลูกศิษย์กันนั่นแหละสนิทกันเป็นพี่ชายนักร้องดังลนะอยู่ที่สุพรรณตอนนั้นเขากำลังจะสร้างบ้านเขาก็เลยบอกว่าอาจารย์เขาได้พระองค์นี้มาเขาฝากอาจารย์ไว้ก่อนพออยู่ได้สักเดือนหนึ่งแฟนเขาก็โทรมาว่าอาจารย์คือแฟนเขาอ่ะอเข้าห้อง i อซเตรียมจะผ่าตัด หมอบอกว่าเป็นริมเลือดอุดตัน oh. ก็นึกไปนึกมาถ้าถวายพระให้กับพระศาสนาเนี่ยมันก็น่าจะเป็นอน,นิสงส์ทางหนึ่งก็ oh. บอกกับเขาว่าบอกให้แฟนเนี่ยถวายพระองค์เนี่ยเป็นของพระศาสนาเพื่ออนิสงค์บุญอันนั้นน่นนจะได้เกิดขึ้นกับเรา oh. แฟนก็ไปกระซิบข้างหูยังมีสติอยู่ oh. ครับก็บอกว่าจารยเขาบอกอย่างนี้อย่างนี้แฟนเขา ยากหน้าโอเคหุยพระอาจารย์ผมคนรู้แล้วเขาเป็นยังไงบ้างครับพระอาจารย์แล้วเสร็จเรียบร้อยเขาก็แฟนเขาก็โอเคเขาก็โทรมาบอกว่าพี่เขาโอเคแล้วครับผมบอกก็อนุโมทนาให้บุญกุศลน,นั้นน่ะช่วยนำให้ปลอดจะอะไรแล้วก็พูดเรื่อยไปอะ่ะครับผมปรากฏว่าพอเข้าไปถึงห้องไอซียูก็ปรากฏว่ามันหายยังกะเปลิดทิ้งเลยหุยไม่ต้องผ่าตัดไม่ต้องอะไรอาจารย์มันเหมือนกับมันหลุดรูปไปเลยเหรอฮะ คุณยอาจารย์ผมคนรู้จริงด้วยคืออยู่ดีก็คือ,อ,อให้ให้เขาถวายให้กับวัดและอยู่ดีคือกำลังเข้าห้องผ่าตัดแล้วก็หายแล้วเ,เ,เสร็จเรียบร้อยแล้วเช้าเขาออกจากโรงพยาบาลเขาขับรถจากสุพรรณแล้วก็มาถวายทีงเป็นทางการอตาตมาก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้นะในฐานะที่โยมเนี่ยหายจากป่วยไข้ขอตั้ง ชื่อพระองค์นี้ให้เป็นนิมิตหมายอตอนแรกคือ,ย,อยังไม่มียังไม่มีชื่อยัง<อ>เลยตั้งชื่อว่าหลวงพ่อหายคนรู้จักมากขึ้นก็ตอนอาจารย์รักเวขานิเทศมาวัดครับผก็เลยถามอาจารย์ทำไมชื่อหลวงพ่อหายปแปลกดีก็เลยเล่าให้เขาฟังนั่นแหละอาจารย์รักก็ลง o ยู u b e ตั้งแต่นั้นแหละคนก็เข้ามา ชนะอันนี้มันเป็นกำลังใจอย่างหนึ่งสำหรับญาติโยมที่ไม่มีทางเลือกหรือไม่มีที่พึ่งไม่สามารถที่จะพึ่งอะไรได้แล้วอย่างน้อยก็ให้มีกำลังใจเชื่อกันว่าถ้าเกิดว่าสมุดเรานำน้ำมนต์เนี่ยกลับไปดื่มกลับไปชำระลงร่างกายเนี่ยจะปลอดภัยจะไม่มีโรคภัยไข้เจ็บแต่ว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับใครที่มาที่นี่ก็ต้องใช้วิจารย์ในการชมด้วยแล้วกันนะครับผมขออนุญาตอธิษฐานก่อนครับ ค่ะ,คะก็เชิญขเชิญชวนนะคะคุณผู้ชมค่ะไปไหว้พระขะพอพรหลวงพ่อหายนะคะไปกราบขอพอรพระนอนองค์ใหญ่กัน<ม>ที่วัดน่วมการนนจังหวัดสมุทรสาครสามารถติดต่อสอบถามข้อมูลนะคะของวัดน่วมการนนได้ค่ะที่หมายเลขโทรศัพท์นะคะ098-994-9491ค่ะ